แทค ภรัณยู ตอกกลับคนอยากให้ล็อกดาวน์ เชื่อว่าวินาทีนี้หลายคนต่างจับจ้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดระลอกใหม่ ซึ่งตอนนี้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อวิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวัน จนหลายคนต่างกลัวว่าหากสถานการณ์แย่ลงกว่านี้ อาจมีการสั่งล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวในเวลาต่อมา ซึ่งตอนนี้ในบางพื้นที่ก็มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงและห้ามประชาชนเข้าออก ล่าสุดนักแสดงหนุ่มแทค ภรัณยูได้ออกมาโพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการล็อกดาวน์ประเทศ โดยระบุว่ากลัวโควิด กลัวไม่มีกิน กลัวอันไหน สำหรับผมกลัวไม่มีกิน แล้วคุณล่ะ โรคนี้ไม่หายง่ายๆหรอก แต่รู้จักดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ พูดง่ายไง บางคนล็อกดาวน์ ใช่มันจบ แต่ชีวิตบางคนก็จบ คนรวยอยู่แล้วมันสบายไง แต่คนหาเช้ากินค่ำทำยังไง นี่ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถ ค่าเทอมลูก ค่ามือถือ ค่าประกัน ค่าภาษีหัว ค่าอะไรอีกเยอะ ความคิดเห็นผมอาจจะไม่ถูกใจ มันอาจจะเป็นความคิดที่ผิดก็ได้ ขอกราบขอโทษนะครับ หรือทุกคนว่ายังไง แสดงความคิดเห็นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com